สวัสดีครับผมก็สวัสดีมิตรรักบอนสีทุกคนทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็ตรงกับวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ มกราคมนะครับ วันนี้นะครับผมก็พาพี่ๆเพื่อนๆนะครับผมมาอัปเดตบอนสียาม สายๆของวันอังคารนะครับผม นี่ก็จะเป็นบอนสีที่ อยู่ในตู้นะครับผมก็จะมีมากมายหลายสายพันธุ์นะครับแต่ละสายพันธุ์ก็แตกต่างกันไปนะครับผมวันนี้ผมจะมาอัปเดตเกี่ยวกับ การผสมเกสรบอนสีนะครับผมซึ่งดอกบอนสีนะครับผมนี่นะครับก็จะเป็น เจ้าปอแก้วนะครับผมซึ่งเขาออกดอกมานะครับผมก็จะทำการ ผสมเกสรนะครับผมแต่ว่าน้องก็เริ่มเปิด ดอกออกมาแล้วนะครับผมนี่นะครับแต่ตอนนี้เกสรตัวผู้น้องยังไม่แตกออกมานะครับผมต้องรอเกสรตัวผู้น้องแตกออกมาสักประมาณหนึ่งทุ่มนะครับผม หรือว่าตอนเช้าๆของอีกวันนะครับนี่นะครับผมเกสรของน้องหรือว่าดอกของน้องก็เริ่มแตกออกมาแล้วนะครับแต่ว่าเกสรตัวผู้ก็ยังไม่แตกออกมานะครับผมต้องรอเกสรตัวผู้เขาออกมาก่อนนะครับค่อยจะทำการผสมเกสรนะครับ ตอนนี้นะครับผมในตู้ก็มีกลิ่นหอมนะครับผมของอดอก บอนสีนะครับผมซึ่งเขาเปิดดอกออกมาแล้วนะครับผมหอมมากเลยนะครับผมในตู้นะครับนี่นะครับผม ก็ต้องรอพ่อพันธุ์นะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูพ่อพันธุ์นะครับ นี่ก็จะเป็นพ่อพันธุ์อีกต้นหนึ่งนะครับผม นี่นะครับต้นนี้ก็จะเป็นฮองเฮานะครับผมซึ่งน้องก็เพิ่งเปิดดอกออกมาเหมือนกันนะครับเดี๋ยวถ้ายังไงนะครับเราก็จะรอประมาณหนึ่งทุ่มนะครับผมเราก็จะเอาเกสรของฮองเฮานะครับผมไปผสมกับเจ้าปอแก้วแล้วก็จะเอาเกสรเจ้าปอแก้วนะครับมาผสมกับฮองเฮานะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าเราจะได้ลูกของน้องเขาสวยงามแค่ไหนนะครับนี่นะครับผมฮองเฮานะครับผมมีใบที่เป็นรูปหัวใจทรงเรียวยาวนะครับผมเห็นไหมครับ คล้ายๆหางนกเลยนะครับผมสวยงามมากครับผมสีแดงสดนะครับผมนี่นะครับใบน้องมีใบหยักนะครับผมแต่ว่าเจ้าปอแก้วนี่ใบน้องก็จะเป็นทรงกลมนะครับผมแล้วก็ด่างลายปลาคาร์ฟนะครับแล้วก็เจ้าปอแก้ว ก็จะเปลี่ยนเป็นใบแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวถ้ายังไงเรารอดูลูกของเขานะครับว่าลูกของเขาจะสวยงามแค่ไหนเนาะนะครับวันนี้ก็จะพามาชมคลิปสั้นๆนะครับผมช่วงนี้ก็เป็น ช่วงที่บอนสีหลายๆต้นในหลายสวนนะครับผมเขาเริ่มจะมีดอกแล้วก็เริ่มจะทำการผสมเกสรได้แล้วนะครับผมก็มีหลากหลายสายพันธุ์นะครับนี่ก็จะเป็นสาวนครชัยศรีนะครับผมซึ่ง อรอเขาแตกฝักนะครับผมพ่อของเขาเป็น พรเจ้าสัวนะครับผมซึ่งต้นนี้น้องด่างจัดนะครับผมน้องด่างสวยงามมากนะครับสาวนครชัยศรีนะครับก็รอลูกเขาเช่นกันนะครับต้นนี้เป็นนี่นะครับแดงอดามันนะครับผมนี่นะครับก็ทำการผสมเกสรไปเรียบร้อยนะครับก็รอน้องเขาว่าติดหรือเปล่านะครับผมแต่ว่า สังเกตดูก้านนะครับผมถ้าก้านเขาแข็งๆก็แปลว่าน้องเขาติดนะครับก็รอแป๊บหนึ่งนะครับผม รอจนกว่าว่าตรงนี้เขาจะมีความเป็นสีเขียวนะครับผมถ้าน้องเขามีความเป็นสีเขียวหรือว่าน้องติดนะครับผมก้านเขาก็จะแข็งแรงนะครับ โอเคครับผม ก็พามาชมบอนสี สวยๆนะครับผมแล้วก็ทำการผสมเกสรบอนสีเนาะแต่ช่วงนี้ก็ยังไม่ได้ผสมนะครับซึ่งน้องเขาเพิ่งเปิดดอกออกมานะครับต้องรอช่วงประมาณหนึ่งทุ่มนะครับผมในตู้ตอนนี้ก็รู้สึกว่าหอมมากเลยนะครับผมหอมแบบกลิ่นเหมือนเหมือนแบบน้ำหอมธรรมชาตินะครับผมหอมมากนะครับก็ น้ำหอมตัวนี้นะครับผมที่เขาส่งกลิ่นออกมานะครับก็คือเขาส่งกลิ่นล่อแมลงมาอยู่ใกล้ๆก่อนนะครับผมก็คือให้แมลงต่างๆนะครับผมเข้ามาตอมในดอกของเขานะครับผมเพื่อว่าจะนำเกสรนะครับผมลงไปใส่ตัวเมียนะครับผมนี่ก็เป็นเสน่ห์ของธรรมชาติอีกอย่างหนึ่งนะครับผมซึ่งความฉลาดของต้นไม้นะครับผมที่จะทำการผสมเกสรนะครับ วันนี้นะครับผมก็พาพี่เพื่อนๆนะครับผมมาอัปเดตบอนสียามเช้าๆนะครับผมก็ไม่เช้าเท่าไหร่นะครับก็สายแล้วเนาะนะครับโอเคครับผมคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็ขอบพระคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจเนาะนะครับผมเดี๋ยวจะมีบอนสีเล็กๆน้อยๆนะครับผมมาแบ่งปันเรื่อยๆนะครับช่วงนี้ก็รอรักเอยเขาโตก่อนนะครับผมรักเอยก็สวยงามมากนะครับผมใครสนใจก็ทักมาได้นะครับผมที่ศูนย์ เก้า สี่ แปด เจ็ด ศูนย์ เก้า เจ็ด สาม ศูนย์นะครับผมไม่ว่าจะเป็นรักเอยทรัพย์พูนผลนะครับผมรัตนรุ่งเรืองหลวงตาเมืองโบเคโนนะครับผมหรือว่าดารานพรัตน์นะครับผมก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมแบ่งปันในราคาย่อมเยานะครับผมไม่แพงมากจนเกินไปเนาะนะครับขอบพระคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะครับผมที่แวะเข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจเนาะขอให้ทุกคนทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมเป็นคลิปสั้นๆนะครับผมขอบพระคุณครับผมสวัสดีครับ